ตีตี
เอา
แดนอรุณสวัสดิ์เจ้าของวันเกิด และนอนสนามบิน
อีกแล้ว
นอนในวันเกิด
เก็บสแต็กสนามบินอยู่
ใช่
คือแบบเก้าอี้นี่มันไม่ต้องไกลอะไรกันขนาดนี้ นั่งกันยังไง
ดูนี่ดูนี่โอ้ย โอ้ยมีปลาว่ายด้วย
เออแต่ว่า
ต้องซุ่มๆเดี๋ยวว่า
นั่ง
ออกมาแล้ว immigration แบบว่าน่ารักมาก
ใช่
รู้วันเกิดด้วย
ใช่เขาเขียนสุขสันต์วันเกิดแบบนี้ด้วยแต่ว่าถ่ายไม่ได้
<laughs> โอเคโอเคแล้วก็แบบดีที่แบบว่าพอเขาอ่านรู้ว่าเป็นคนไทยป่ะเขาเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยเลยน่าจะเป็น translate แหละเพราะว่าแบบตัวอักษรไม่ตรงแต่ว่าแบบ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่คำว่า
ของเขาตรงนะสแกน
ทำนู้นทำคำว่าพวกสระอำพวกอะไรพวกนี้มันจะไม่ตรงแต่ว่าแบบเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นแบบ มันยากที่จะ <laughs> โปรแกรมอะเนาะโอเค แล้วเราจะไป หารถไฟขึ้นนะครับเราต้องไป Train to City
ก็บอกว่าเป็น transport ที่ อาจจะถ่ายรูปไว้
โอเค นี่น่าจะใช้ได้หมด
เพราะว่า
เห็นอันเนี้ย Gojek กับ Sixt อันเนี้ยเหมือนราคาดีแต่ว่า
ใช่ มันจะราคาดีกว่า
โอเค เดี๋ยวยังไงว่ากัน
แต่ก็ไม่แน่ใจ
นี่ครับ
เป็น
Train to City ถ้าเดินทางในสิงคโปร์ใช่ไหม ค่า Grab จากสนามบินเข้าไป สมมติ let's say ไชน่าทาวน์600 บาท <laughs> แต่ว่าถ้านั่งเจ้านี่ไป
สบายสบาย
ก็ 2.2.4 2.02 อะไรเงี้ยก็ประมาณ 50 บาท เลือกเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ไปรถไฟกันเถอะ
เมื่อกี้มันคิดตังไป0.1
อ่า นี่ เชื่อคนท้องถิ่น โอ้ทุกคนดูดูวิว สวยนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับมารีวิวโรงแรมอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่ไชน่าทาวน์ กำลังเดินไปหาข้าวกินนะครับ แล้วก็
ถ้าคิดว่าเราอาจจะต้องรีบไป
น่า
USS
อ่าฮะงั้นเรากินอะไรเซเว่นก็ได้มั้ง หรือว่าจะไม่อิ่ม
หรือว่าแบบถ้าเจออะไรง่ายๆ นั่งง่ายๆ เข้าง่ายๆ ก็เอ้ยเจอแมวง่ายๆ
เมียวเมียว
เมียวเมียวโอ้ยโอ้ยระวังน้องกลัว
กลัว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 นี่ไงนี่ไง ลูกมากินเนาะ มากินนี่เร็วนี่
อ้นอย่าไป
ข้าวข้าว
บ๊ายบาย
ไม่เล่นแล้วกันไม่เล่นแล้วกัน
น้องท้องอยู่หรือเปล่า
โอเคงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องจะอ้วนลูก
หาอะไรกินหาอะไรกินโอเคงั้นหาอะไรกินดีกว่า ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว ที่Universal Singapore นะครับแต่ว่ายังไม่เห็นประตูทางเข้าเลยแต่ว่าลง สถานีมาแล้ว ต้องนั่งแบบว่า แพงมาก <laughs> แพงมากเพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาแบบว่าเดิน10 นาทีร้อนๆนะตอนนี้มันแบบ31 องศามัน ไม่คุ้มจะเดิน
ทำรถอะไรไม่รู้มาตรงนี้ด้วย
รถอะไร
คาสิโน
โอ้ คิดว่านี่ก็เข้าไปตรงๆได้เลย จะมีให้ นี่เลี้ยวขวาตรงข้างหน้า โอเคครับ
การแล้วความหลัง
เจอกัน หลักฐานการมาถึง เย้ถึงแล้ว
เบโล
เย้
มันแบบว่ามันไม่ได้ร้อนอ่ะ
เข้ามาแล้ว
เหมือนเขามีลมเย็นๆให้นิดหน่อย
ใช่อันนี้เปิดแอร์จากห้องพวกไอ้นี้ละมั้ง
เอออาจจะ
ก็จะช่วยให้เย็นได้บ้าง ไม่งั้นเราแย่เลยแต่จริงๆอากาศร้อนแหละ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แต่ว่าสู้ สู้
หนักก่อนดีกว่า กลัว
เนี่ย
ร้อนจัด
แปะได้ปะ
โอเค ได้ขึ้นแล้ว ขึ้นหมุนหมุน
ใช่
ขึ้นหมุนหมุน
พากันมาทำอะไร
แล้ว
เอออ้วนถ่ายไหวเปล่า
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ไม่ต้องถ่ายก็ได้อ้วนอ้วนมีสติก่อนก็พอละ
อา อา ฮูโอ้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 
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เออ เออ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  ไม่ โอ้ยโอ้ไม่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 โอเคอ้า อ้า โอ้ย อ้า
เออมันก็อันนี้อยู่เนาะ
ไม่ โอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดอ่ะ
1 hour later.
เสร็จแล้ว เออมันก็เสียวอยู่นิดนึงนะ
在乘车厢完全停止之前。
มันมีเสียวอยู่นิดหน่อย เออ อ้วนตลกอ่ะ นี่ขนาดเครื่องเล่นแบบว่า
นั่นแหละ
离开。
ไม่ได้
喜欢这次蒙乐
ไม่ได้
เราน่าจะถ่ายอ้วนไว้เนาะ
祝你接下来在超级蒙乐岛玩的开心。
ว่าตลกอะ
ถ่าย reaction ว่าอะไรดีละ
ขำอ่ะ โอ้ยหัวยุ่ง
Me a favor and help me
โอ
choose
้
any one sticker of your favorite here.
โอเคมีอันนี้
โอ้ยมีเยอะจังเลย
อันนี้ใครอ่ะ
อ๋อเป็นกังฟูแพนด้าเหรอ
เอาไปกังฟูได้ไหมอ้วนชอบอันไหน
กังฟูแพนด้าน่ารัก
โอเค Can I get this one?
You like this one? Okay, no problem. Can you just help me write down your name over here?
Yes. Can my husband have too?
Thank you. You want it?
No.
You want to choose a sticker for souvenir?
Oh, really?
Oh yeah.
Yeah, just for souvenir, you can keep it,
Oh, nice, nice.
Thank
no worries.
Oh, so nice.
you so much.
Yeah, so let me do the check.
Is it your first time here as well? First time, understand.
Yeah. The first time.
ให้ทุก <laughs> ถ้าทุกคนจะเรียกว่าไง
คุณส้ม
โอเค
Okay, beautiful.
อืม
For you, you can help me paste it on your shirt.
โอเค
Okay. A sticker for your first visit
โอ้
and a sticker for your relationship goals.
Oh. Oh, nice.
Oh, thank you so much. อะไรอ่ะ เช็คเหรอ
Is it me?
No, <laughs> it's for you guys.
<laughs> Okay.
It's for you guys.
ใส่
<laughs>
Oh, nice, nice.
Okay.
Bye.
Thank you so much. โอเค
เย้โอ้
กังฟูแพนด้าแทนท
เราก็ได้
ี วันก็ได้ด้วยเหรออ้วนเขียนชื่ออ้วนได้เปล่า
เป็นอันนี้เขาบอกว่าเป็น relationship
<laughs>
เป็นเชรคกับฟิโอนาคืออะไร <laughs> คือแบบว่าผมเป็นเชคเหรอ
เขาเป็นฟิโอน่า
<laughs> เออเออเดี๋ยวเขาลงมัน first visitor ด้วย ถ้ามาครั้งแรก
เย่
เยี่ยม แล้วก็ it's my birthday ตลกมากเอาไปเลย เอาได้เอาโอ้ดีจังเลย ดีจังเลย โอเค ได้แล้วนี่เรียบร้อย
เย่แล้วก็ได้ฟรีป๊อปคอร์น
ใช่แจ๋ว เย่ birthday birthday
โอเค เย่
สุดยอดเลย ไม่รู้เหมือนกัน โอเค
แค่ถามก่อนอะ
ฮัลโหล
This one can you that this one
Excuse me, so I get the voucher for like some free popcorn so I can see this.
Yeah, this one birthday popcorn. You know how to do or not?
เออ
Have you do? This one the blue card, this one.
อันไหนอ่ะ Can I see first? อ๋อโอเค
Oh, the cups.
Not yet, not yet.
Oh, yeah, I will.
Oh yeah, nah? Just choose one lah, either popcorn or ice cream.
Okay,
Okay, thank you so much.
thank you so much.
This one very
โอ้ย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 โอ้โห
โอ้โห
ปลิวมาเต็มไปหมด
อืม
โอ้โห เต็มตา <laughs> อันนี้ นี่แบบว่าตัวยืด
ไงเขาเตี้ย
ตัวถูกโอ้โหตัวถูกตัว
สูงมาก
สูง
สูงแบบสูงกว่า
สูงเชียว อันนี้เตี้ยไปเลย Thank you.
So much. Yes.
Yes.
Yeah, thank you so much.
ในที่สุดเรามีคน happy birthday คนแรก
แล้วสวยด้วย
สวยด้วยเออคนน่ารักมาก happy birthday คนแรก โอเค
คนละ อันนี้ไปดูปะ
แล้วเราก็ได้ไอศกรีมฟรี
Lights Camera Action แต่ว่า20 นาทีนะ
ได้ อันนี้ได้ มี action เยอะนะครับ เมื่อกี้เข้าเครื่องเล่นมา เครื่องเล่นเด็กอะเครื่องเล่นเด็กแบบช้าๆเลยยังกลัวเลย งง <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูโชว์อีกดีกว่าครับ
ไปไหนต่อดี
อันนี้เดี๋ยวขอรีวิวร้านแป๊บนึง ร้านสวย ร้านพิซซ่า
ต้องรีบกินนะเพราะว่าอากาศร้อน
โอเค
อยากจะเดาใจ
ให้เดาว่าอยู่ไหน ปิ้งปอง <laughs> เขาบอกว่ามันไม่ใช่เครื่องเล่นเร็ว จริงๆไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าจะลองดู โอ้โอ้
เขาบอก 30 นาทีหรือมีคนข้างในเยอะหรือเปล่า
แต่ทางยาวมากเลยนะ
เออ
โอ้โอ้โหบอกกระพริบจัดกระพริบจัด
Destroyed by the Devil's War. Now the battle has shifted here.
Mario Kart ชัดๆเดินวนเหมือนตอนอยู่ที่แบบว่า Mario Kart เลย เดินเมื่อไหร่จะถึง
A few inches later.
Transformer Transformer เมื่อกี้อ้าวส้มไปไหน Transformer เมื่อกี้
เมาเมาเมาโดนน้ำ
เออ ไม่เอา
สนุกสนุก
ใช่ส้มสนุก ผมจะตาย
เออ
มันเป็นแบบ 3D โยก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 แรงๆใช่ไหม แล้วก็เมามาก โอ้อันนั้นน่ากลัวมาก
เร็วเร็วอันนั้นไม่ไหวเหมือนกัน
เออแต่อันนั้นแต่เออ อะไรก็ตามที่เขาบอกว่าแบบคุณเป็น motion sickness เป็นโรคแบบ ขี้กลัวขี้ตกใจง่าย เชื่อเขาเลย ไม่ต้องแบบคิดว่า โอ้มันอาจจะนิดเดียว เออเออมันขนาดนั้น โอเค ไปดูอันอื่นต่อครับเออ <laughs> อยู่คนเดียวเลย ไม่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าไปแล้วเมาแน่นอน ผมอ้วกแตกแน่นอน
นี่มันใหญ่มากเลยอ่ะ
จูราสสิก นะครับ ที่ USJ มีแต่ว่าอันนี้ดูแบบว่า
ไม่เข้าไปเลยนะ อันนี้ดูจูราสสิกจริงอ่ะ
หรอเป็นป่าร้อนๆนะเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าแห้งมาก
เออ
เอออันนี้นกจริงนกปลอม
ไป ว้า ไปแล้ว ว้า
นี่โอเคอยู่นะ
เออไม่ไม่ไม่โอเค
ดูไปช้าๆโอ้อันนี้อะไรอ่ะ
Far far away เราถึง Far Far Away นะครับ
ใจฟ้าฟ้าหน่อย
Jurassic Park ไม่มีอะไร ก็เป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวเกือบทั้งหมด แล้วแค่นั้นเลย ร้านอาหารเหมือนเดิม เรามาเที่ยวอันนี้ดีกว่าอู้ ที่ โอ้ รถไฟเหาะ ไปคนเดียวนะ บ๊ายบาย โอ้ ไปเลยไปเลย
สภาพ
จบแล้ว1 วัน
หน้าแดงไหม
เล่น เล่นเยอะมาก
ใช่ ถามว่า คุ้มไหม ก็ เป็นประสบการณ์
ก็เสียงสูงด้วย
ก็
ก็เสียงสูงซะด้วย
ถือว่ามาเอาเป็นประสบการณ์แล้วกัน
อืม คิดว่าดีสำหรับคนแบบไม่เคยไปที่ไหนเลยครั้งแรกอะไรอย่างงี้ก็ยังดีอยู่มา
ถ้าถาม อืม ใช
แต่
่ แต่ถ้าที่ไหนจะไปซ้ำควรไปซ้ำที่ญี่ปุ่นมากกว่า
อืม
หรือถ้าอยากจะเก็บตังค์ไป เราได้ประสบการณ์ที่แบบ รู้สึกดีมากๆ รู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เก็บตังค์ไว้ที่ญี่ปุ่นดีกว่า
อืม
อืม
ทุกที่ที่นี่ก็แบบเหมือนที่เห็นอะ service mind หลายอย่างอากาศ เขาเรียกว่าอะไรอะขนาดพื้นที่เครื่องเล่นความน่าสนใจ การดูแลระบบในพื้นที่ทุกอย่างมันแบบ มันคนละแบบกับญี่ปุ่นใช่เพราะงั้นแบบว่าถึงแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้กว่าบินมาไม่กี่ชั่วโมงแต่ว่า
คนละมูดเลยอะ
ถ้าไปกันอีกสักหน่อยหนึ่งถ้าคุ้มที่จะจ่ายพูดว่าจะคุ้มแล้วกัน ก็จะเป็นญี่ปุ่นแหละ โอเค บ๊ายบาย ไปหาที่กินข้าวดีกว่า แวบลาก่อนจ้า
อะไร